วิธีถอนเงินเหลือใน G Wallet จากแอปเป๋าตังโอนเข้าบัญชีธนาคาร หากมีวงเงินเหลือจากการใช้จ่ายร่วมคนละครึ่งพลัสแล้ว แต่อยากถอนเงินจาก G Wallet ในแอปเป๋าตังเข้าบัญชีธนาคารก็สามารถทำได้ โดยวงเงินที่ถอนได้เป็นเงินฝั่งที่ท่านโอนเข้าไป ไม่ใช่วงเงินคนละครึ่งพลัสที่รัฐบาลให้ ซึ่งการถอนเงินดังกล่าวฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด มาดูคลิปวิธีถอนเงินเหลือใน G Wallet จากแอปเป๋าตังโอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีถอนเงินเหลือใน G Wallet จากแอปเป๋าตังโอนเข้าบัญชีธนาคาร เริ่มต้นให้เปิดแอปเป๋าตัง เข้าสู่ระบบแอปเป๋าตังโดยวิธีใส่รหัสผ่านหรือสแกนใบหน้า ไปที่หน้าหลัก G Wallet กดเข้าโครงการคนละครึ่งพลัส จะแสดงข้อความคุณใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสครบ 2,400 บาทแล้ว ให้กดปุ่มลูกศรย้อนกลับ จะเหลือเงินอยู่ใน G Wallet 17 บาท ให้เลือกเมนูโอนเงิน เลือกบัญชีธนาคารอื่น ให้เลือกบัญชีธนาคารที่ต้องการโอนเงินเข้าบัญชี กรอกเลขที่บัญชีและจำนวนเงินที่ต้องการโอนออกจาก G Wallet จากนั้นกดปุ่มถัดไป จะแสดงรายละเอียดการโอนเงินให้กดปุ่มยืนยัน ใส่รหัสพินแอปเป๋าตังเป็นตัวเลข 6 หลัก ทำรายการสำเร็จ ระบบบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ ท่านจะได้รับข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีจากแอปกรุงไทยเน็กซ์ ให้กดเปิดข้อความแจ้งเตือน จะแสดงรายละเอียดการรับเงิน เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีถอนเงินคงเหลือใน G Wallet จากแอปเป๋าตังโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย หากมีวงเงินเหลือจากการใช้จ่ายร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสแล้ว แต่อยากถอนเงินจาก G Wallet ในแอปเป๋าตังเข้าบัญชีธนาคารหรือพร้อมเพย์ ก็สามารถทำได้ โดยวงเงินที่ถอนได้เป็นเงินฝั่งประชาชนที่โอนเข้าไป ไม่ใช่วงเงินคนละครึ่งพลัสที่รัฐบาลให้ ซึ่งการถอนเงินดังกล่าวฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ